งามมาเลยพี่น้อง เต็มอยู่ ขออนุญาต ถ่ายรูปก่อนจักบาทพี่น้องเอ้ย ตื่นเต้นแฮง หมู่นี่ใหญ่ขนาดเลย ป๊าดโต ตื่นเต้นแฮงพี่น้องตื่นเต้นแฮง ขออนุญาตถ่ายรูปก่อนเนาะ งามอีหลีเบิ่งแน่นี่ เอาเก็บก่อนพี่น้องจักหน่อยมือที่สามมานี่ บ่ได้กินได้นี่มัวแต่ถ่ายอยู่นี่ ไปไปเก็บทางพี่น้อง ตื่นเต้นตื่นเต้นพี่น้องเอ้ย บ่คิดว่าสิมาพ้อ หลายขนาดเลยบ่คิดว่าสิมาพ้อปานนี้ เก็บเก็บพี่น้องเก็บเก็บ หักเอาหักเอาเลย ม่วนๆพี่น้องเอ้ยกดไลค์กดแชร์เนาะ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด ซับสไครบ์ พี่น้องหมานอหลีปีนี้ ไปหาทางใดกับพ้อตลอด ต้องขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะ ย้อนพี่น้องสุขุสุคนที่เข้ามาเบิ่ง ก็เลยเฮ็ดให้เขยหล่าหมานเห็ดปวกปีนี้ เก็บอย่างไวเลย เดี๋ยวเข้ามาพ้อ คนเลาะและเซลๆอยู่ สวนกันไปสวนกันมาอยู่ เบิ่งกันยาวๆพี่น้องเบิ่งกันยาวๆ อย่าลืมเด้อพี่น้องเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะ ช่องเขยหล่าและก็น้องสาวหล่าพี่น้อง ช่วงนี้ก็มีแต่เห็ดปวกออกเนาะก็อย่าเผาเบื่อพี่น้องเอ้ย แล้วก็มันก็ม่วนพร้อมเลยพี่น้องเอ้ยคนหาก็ม่วน มันได้อีเด้ ได้พอได้กินพร้อม พี่ เข้ามาบัดเดียว ดอกกระหญ้าอยู่ โอ้ยม่วนม่วนม่วน เก็บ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 พี่น้องเก็บเก็บเก็บ หมุนไป ตอนนี้นะก็แม่นผู้มีคนมาถ่ายเบื้องหลังนะ สิเห็นว่าเขยหล่าทุ่มเทจำได้ เมียบเลย <laughs> ลอยปลาลอยน้ำเลย เดี๋ยวไปเก็บข้างหน้าบัดนี้ พี่น้องไปเก็บข้างนะ <laughs> นี่แหละเมื่อกี้ เมียบลอดเข้าไปในนี่แหละในอุโมงค์นี่ ไปพี่น้อง มาเก็บข้างนี้มาเก็บข้างนี้ ปาดโต งามขนาดเลยมึงเนี่ยนะ อืม งามบ่พี่น้องงามเนาะ งามงาม พี่พี่พี่น้อง พี่ก่อนเก็บพี่ก่อน มาหารอบใดก็ได้แนวนี้โอ้ย เขยหล่าละมวนแท้ๆมักหาขนาด มาเท่าใดก็ได้ เบิ่งกันยาวๆเลยพี่น้องเบิ่งกันยาวๆ กดไลค์กดแชร์พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ ฝากเป็นกำลังใจให้ ช่องน้องสาวลาและก็เขยหล่าเนาะ เก็บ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  เก็บพี่น้องเก็บเก็บ เก็บผู้เดียวกันภาพมัน ทั้งเก็บทั้งถ่ายกันภาพมันเงียงมันตีลังกากับ เวียนหัวในจังน้อยก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ ต้องขอโทษขออภัยหลายๆ ผลงานพี่น้องผลงาน สิเต็มคูเลย ม่วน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  พี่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  พี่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  ดอกมันนี่หักเอาลบง่ายๆเลย อืมขึ้นในคูจิโร่ คูจิโร่ขาด ขอโทษขออภัยพี่น้อง หมอนพี่น้องนี่ ยาวๆเลยคลิปนี้ เบิ่งกันยาวๆชมหมู่เห็ดเนาะเห็ดเห็ดหลายเราก็ต้องเบิ่งยาวๆ เห็ดหมู่ใหญ่เราก็ต้องเบิ่งดนๆพี่น้องเอ้ย เบิ่งแล้วถ้าถูกใจก็อย่าลืม กดติดตามให้ช่องน้องสาวลาบและก็เขยหล่าเนาะ กดแชร์ให้พร้อมเด้อพี่น้องเด้อ กดไลค์กดแชร์กดติดตามนั่นแหละ ปาตู้ งามอีหลี งามอีหลีงามอีหลี มีแต่จูมใหญ่ๆ ดอกก็มีแต่ดอกงาม ม่วนๆพี่น้องม่วนๆชุมนี้ พ้อบานเนาะมันมีจูมมีบาน ปกติพ้อแต่ตัวจูม อันนี้ตอนมันเป็นจูมเขาบ่เห็น แต่เขยหล่าก็คันแม่นมันเป็นจูมก็ยันบ่เห็นอยู่อันนี้เห็นตัวบานมันแน่ เพราะว่ามันใบตองหลาย ใบตองบ่ใบตองใหญ่ ถือว่าเป็นโชคของเรา ใบตองปกไว้ให้เรา ซั้นโอ้บ่รอดเขา เดี๋ยวเขามาผัดว่าเขาหุง คัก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 พี่น้องเอ้ย ระเบิดป่า หมู่บ้านเห็ดปวก หมู่บ้านเห็ดปวก พี่น้องหมู่บ้านเห็ดปวก ยาวๆเลยเบิ่งกันยาวๆเลย หมู่เดียวพี่น้องเอ้ย เต็มคูป๊าดโต สุดๆพี่น้องเอ้ยมานาลีมื้อนี้ หมู่เดียวเต็มคุ ป๊าดโตมาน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 พี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามกด ซับสไครบ์ พี่น้องจังบ่พลาดคลิปใหม่ๆของ ช่องน้องสาวหล่าพี่น้องเบิ่งแหน่เห็ดปวก จะอ่อนบ่พี่น้องจะอ่อนบ่เต็มคุ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้พี่น้องขอบใจสุกูสุคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องสาวหล่าและก็น้องเขยหล่าพี่น้องเอ้ยช่องเขยหล่าเนาะ มานโพดโพเห็ดปวกเต็มคุพี่น้องเอ้ยหมู่เดียวหมู่เดียวเต็มคุไปแล้วพี่น้องดีใจแฮงไปแล้วไปแล้วไปแล้วพ้อกันคลิปหน้าสบายดี